สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันอีกฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนู้นน้องจ๊อบบอกว่าน้องจ๊อบเจ็บตามขอบ ตรงขอบมันจะเป็นลายของกระดูกนะคะ มันก็เขาเรียกว่าเวลาเราลงน้ำหนักมือก็จะเจ็บ บางคนก็จะไม่เจ็บ บางคนก็จะเจ็บแล้วแต่ผิวของแต่ละคนเนาะ เดี๋ยวเรามาตามต่อฝั่งนี้กันนะคะ อันนี้คือมาจากฝั่งนู้นนะคะลูก ไม่ได้ใช้ของใครนะคะ เป็นของจ๊อบเองขออนุญาตกดไปเลยนะคะ ตามสไตล์พี่นะ
อืม
มันปรึ๊ดใช่ไหม
ใช่
พุ่งเลย บางคนกดเองไม่ออก
ใช่ มันต้องรู้ทิศก่อน
บอกกดเองเป็นน้ำใสๆไหลออกมาไม่มีสิว
อันนี้คือมุมต่อจากตรงนี้ พี่บีให้หันไปนิดหนึ่งนี่เห็นนะคะ ต่อลงมานะคะ จาก EP 3 กดครั้งแรก อันนี้คือกดครั้งที่2นะคะ
แต่ว่าเพิ่งเริ่มกดแก้มครั้งแรก
ใช่ กดครั้งที่2 แต่กดแก้มครั้งที่1อันนี้คือการกดสไตล์พี่กุ้งนะคะ พี่กุ้งไม่อยากเล่นเลือดเยอะ แต่ถ้าอันไหนที่จำเป็นต้องใช้เข็ม พี่กุ้งก็จะใช้เข็มนะคะเนี่ยลูก ถ้าหนูปล่อยไว้นานๆ มันจะเกาะกินเนื้อผิว มันจะเป็นหลุมแบบนี้ลูก พยายามอย่าให้มันเกาะกินใต้ผิวนะ ถ้าอย่างเงี้ยจำเป็นต้องเข็ม
หัวใหญ่เหรอคะ
ใช่
แค่เข็มสะกิดอะสิวออกมาตามรูเลยอะ
อะไรออก ที่ไม่ออกไม่ใช่ว่าไม่กดนะคะ แต่ว่าเราขออีกทีนึง ที่มันไม่ออกเพราะอะไร เพราะเวลาเราเปิดหัวค่ะ มันไม่ออก หัวมันใหญ่ นะคะ นะ
มันแห้งจนแบบกิ่น
ใช มันกินเกาะอยู่ในผิว เราจะไม่เค้นนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ พอเราใช้เข็มปุ๊บ เลือดก็ตามมา
ยุบเลยเนาะพอกดออก
ใช่ ตรงนี้ไม่รู้ว่าน้องจะไหวไหม เดี๋ยวลองไปนะ เอาข้างหน้าก่อนนะคะ ดีแล้วจ๊อบเอ้ย <laughs> อ่ะ อักเสบนะลูกนะ นิดนึง เจ็บไหม จิ๊ดบอกได้เลยลูก อ่ะ ทีนี้ดูขอบตรงนี้นิดนึงนะคะ ว่าได้ไม่ได้นะ
อืม
อื้อเลย
นี่คือเจ็บหรือว่าออกลูก
ร่วงออก
แบบนี้นะคะ
ตรงนี้เสี่ยวแทนเลยอะ
อืม
กระดูก ขึ้นทุกที่เลยเนาะ
ออกแล้วค่ะ ที่ไหนที่มีรูขุมขนได้หมดค่ะน้อง
แต่ว่าต้องดูที่พี่กดได้ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ดูที่น้องด้วยนะ ลูกค้า แต่ว่าที่พี่กุ้งกดอ่ะ ก็คือที่บริเวณหน้านะคะ ไปที่ลำคอได้ แต่หลังพี่กุ้งไม่ได้กดนะคะ เห็นไหมพอออกมันก็ยุบเลย
อืม
เออนี่คือออกหรือเจ็บลูก
ทั้งคู่เปล่า
หัวมันใหญ่นะคะ ถ้าเราเปิดปากเล็กๆอ่ะ มันก็ไม่สุด อันนี้เจ็บ โอเค รู้แล้วค่ะน้องไม่ไหวนะคะเดี๋ยวพี่กุ้งจะพอก่อนเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่กุ้งเจาะให้นะคะมันจะเป็นวุ้นช้ำหนองค่ะถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะคะเป็นวุ้นช้ำหนองแบบเลือดช้ำเลือดเสียค่ะช้ำในนะคะพี่กุ้งจะไม่ได้ทำคลิปกลุ่มนี้ให้ดูเนาะเพราะว่ามันเลือดมันเยอะนะคะแต่ว่าเอาออกให้นะเนี่ยค่ะเห็นไหมพอออกก็คือยุบเลยนะคะพอเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็หลังจากการเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทำการ เป็นไงบ้างลูกจ๊อบ บอกความรู้สึกสิ
อืม
เจ็บไหม
ก็เจ็บแต่ว่าไม่เจ็บเท่าไหร่เจ็บข้าง
เจ็บแล้วรู้เวลารู้สึกว่าหัวออกเป็นไงลูก
ๆมันดังปุ๊ดๆอ่ะ
ชอบไหมรู้เลยว่ามันออกใช่ไหมโล่งใช่ไหม
ใช่ใช่
นะคะหลังจากการเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักนะคะตัวนี้ฆ่าเชื้อสิวนะคะเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราจะมาร์คฆ่าเชื้อสิวนะคะด้วยตัวละลายหัวสิวนะคะละลายหัวสิวช่วยฆ่าเชื้อสิวลดอักเสบของผิวนะคะแล้วก็มาร์คลดรอยแดงของผิวด้วยอะโลเวล่าเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวมาร์คล้างสารพิษผิวด้วยมาร์คสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวตัวนี้จ๊อบพอกเป็นไงบ้างลูกความรู้สึกของหนู
ข้างในครับ
ที่พี่กุ้งพอกให้ที่พี่กุ้งให้ไปพอกหน้าเขียวๆอะลูก
อ๋อดีครับ เหมาะเลยแหละ
เหมาะเลยใช่ไหมคะพอกแล้วรู้สึกสิวเป็นไงบ้างคะ
คือมันชุ่มๆอ่ะมันไม่แห้ง
แล้วสิวยุบไหม
ยุบครับ
ยุบลงนะคะตัวนี้เลยนะคะที่ทำให้หลังจากการกดสิวนะคะทำให้ผิวไม่เสียไม่ช้ำไม่แดงนะคะแล้วก็ไม่ทิ้งรอยดำจากสิวและลดการเกิดสิวใหม่นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ